ลังจากที่เราทานไปแล้ว10 เม็ดเราดีขึ้น
ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติปกติ
ถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน KO แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มีใช่มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
ปกติเลย และอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วมั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ KO จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
อ่ามั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10 คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม10เลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์
เต็ม 10
KO มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ แลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
10 วันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ KO ค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่า วูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะคุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณ3 วัน
3 วันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ
ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
ใช่ไหมคะค่ะ
อาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกนี้จะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมผัสผลลัพธ์ได้
และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ ค่ะ หูหายไปเลยใช่ไหมคะแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่กินได้หนึ่ง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Channel ผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะก็วันนี้นะคะเราลงสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะเดี๋ยวมาฟังดูนะคะว่าลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นคนจังหวัดอะไรนะคะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะค่ะชื่อคุณป้าสุนันท์นะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
63แล้วค่ะ
63เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กาญจนบุรีค่ะ
นะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะด้านหลังคุณป้าประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
ทำสวนค่ะ
ทำสวนนะคะก็นะคะวันนี้นะคะคุณป้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะที่เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสมาแรงมากๆแล้วก็โด่งดังมากๆนะคะที่ช่วยในเรื่องแก้อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันปวดหัวนะคะวันนี้ก็เป็นอีกเสียงความประทับใจนะคะที่ลูกค้ามายืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะว่าทานผลิตภัณฑ์ตัว KO แล้วนะคะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะก่อนทานค่ะคุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะ
เออ ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเหวี่ยง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลยแล้วก็ หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืมค่ะ
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติการทำงานเขาไม่ปกติแล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ ค่ะ อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
ไขมันตกค้างก็เลยเยอะทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม อืมเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืมแล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะขยายหลอดเลือดให้3 ครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย
อื
search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
ม อืม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกันทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
แผงแรกก็ดีขึ้น
อืมค่ะ
ดีขึ้น
แล้วรู้จักตัว KO ได้ยังไงคะ
ค้นหาใน
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะใน Google
อื มค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมา
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า KO จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วยแล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุ27
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยคือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมันแต่แล้วหัวใจแล้วอะไรจะดูแลใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วยแต่ใน
อืมค่ะ
KO เนี่ยมีครบเลย
ค่ะอ๋อเรียกได้ว่านะคะคุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
KO เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมอืงเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกัน
อ ม ค่ะ
ถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะ
อือฮึ
ใครจะดูแลใช่ไหมก็เลยเอา
อา ค่ะ
KO เนี่ย
ตัดสินใจเลือก KO มาทาน
ใช่ ตัดสินใจแต่ก่อนที่จะมาทาน KO เนี่ยก็กินมาเลือกมาเยอะแล้วแต่ว่ามัน
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์แต่ว่าหลังจากที่เจอ KO เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
อ๋อพอทานได้แล้ว <coughs> ก็เม็ดเดียวก่อนนอนไม่รู้ไงว่าให้ทาน2
ค่ะ
เม็ดเช้าเย็น
ค่ะ
ก็แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะดีขึ้นนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละ1เม็ดก่อนนอน1 แผงมีกี่เม็ดคะ
5 10 เม็ด
10เม็ด10เม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าแค่10เม็ดเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
ลืมเลยว่า เลยลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
อืมค่ะ
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
ค่ะ
ทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีกหยุดกิน
อืม
หยุดกินตอนนี้
เรียกได้ว่าหลังจากที่เราทานไปแล้ว10เม็ดเราดีขึ้น
ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติ
ถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน KO แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ
ค่ะ
มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ KO จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
อ่ามั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม10เลยอะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะ
เต็ม 10 เลยค่ะ ค่ะแล้วเช็คความดันก็ปกติตลอดเลย
ค่ะ
ปกติ
ตอนนี้ก็คือ แล้วถ้าคุณป้าค่ะอยากให้ถามความรู้สึกนิดนึงถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ KO คุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ก็กังวลอะ กังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกับเราไงแล้วไม่อยากเป็นภาระ
เรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนักนะคะก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
เพราะใช่ ใช่ไม่อยากเป็นภาระด้วยแล้วก็ทรมานด้วยถ้าเป็นเพราะเห็นที่เขาเป็นกันทรมานน่าสงสารไง
ค่ะ
นอนพิการคาเตียงเป็นผู้ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็น
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้นเราไม่อยากเป็นอาการแบบนั้นค่ะ
ใช่ ใช่ไม่อยากเป็นใช่
KO ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ KO มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่1,000 กว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตนะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแลก็ต้องจ้างคนมาดูแล กี่ละ
เรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยเราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
ต้องใช้เงินหมดเลย โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย ใช่มันไม่มันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงิน 1,000 กว่าบาทเนี่ยใช่พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อค่ะ
ทีนี้ถ้าเรากันไว้ตั้งป้องกันตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
อาค่ะเรียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ ต้องดูแลตัวเองเพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเองต้องดูแลตัวเองอย่าเป็นภาระให้ลูกหลานอย่าขี้เหนียวอย่าเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้
อืม โอ้โฮนี่นะคะเป็นเสียงความประทับใจนะที่
ใช่ มีเงินในธนาคาร
ค่ะ
มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้แต่ถ้าให้เราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะ
โอ้โฮนี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันนะคะจากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะที่คนสำหรับคนที่ท่านผู้ชมนะคะที่ฟังอยู่นะคะ
ใช่ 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 อืม
ถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะให้เลือก KO เลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ พอสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวเงินก็มา
อืมค่ะใช่
พอมีเงินสมองดีคิดทำธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้ว
อย่างคุณป้านะปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบเรายังมีอาการเวียนหัว ที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ยเรียกว่าทำสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะการทำสวนทำได้
ก็ ทำได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อ
เงิน 1,000 กว่าบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมาก
ืม ค่ะ
แต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพงแต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
อา อืม
หาเงินได้มากกว่าอีก
ไม่แพงใช่ไหมคะ
ใช่ไม่แพงเลย
อืมค่ะ
ไม่แพงเลย
แล้วอยากให้คุณป้าค่ะบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าสำหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือก
ใช่
KO ทานเลยค่ะ
ใช่อย่าเสียดายเลย
อืม
สำหรับผู้สูงอายุอย่าเสียดายเงินอย่าเก็บเงิน
ค่ะ
เพราะเงินเอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่าแล้วเราก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขกับมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรง
อืม
แล้วเราไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิด
อือฮึ
มันไม่ต้องทรมานไง อยู่อย่างสบาย
ค่ะ
สบายกายก็สบายใจ
ใช่
กายสบายใจก็สบาย
อืม อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วย
อืมถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะคุณป้าอืมค่ะนี่ก็เป็นเสียงความประทับใจนะคะของคนที่คุณป้านะคะเคยมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบแล้วก็ใช้ชีวิตลำบากตอนที่มีอาการก็คือใช้ไม้เท้าอยู่ตลอดเวลาเคยอ้วกแล้วเคยไปรักษาตัวมาแล้วด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองหลายตัวก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะไม่ดีขึ้น
แต่มาเจอ KO เป็นไงคะ
ลืมเลย
อ๋อลืมไปเลยว่าเคยมีอาการดังกล่าวใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อสุดยอดมากๆเลย
ลืมเลยว่าป่วย
ลืมไปเลยว่าป่วยตอนนี้สุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเสียงความประทับใจของลูกค้าอีกเคสหนึ่งที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีแต่วันนี้ไม่พอนะคะคุณป้าไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ยังจะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงเดี๋ยวให้คุณป้าแกะให้ดูเลยนะคะว่า
ค่ะ
กล่อง KO เป็นยังไงนะคะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
KO นะคะเขียนว่าแบบเขียนแบบนี้นะคะ
แกะ ค่ะ ค่ะ
KO เป็นอาหารเสริมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สารสกัดสมุนไพรธรรมชาติเลยปลอดภัย 100% นะคะคุณป้ายืนยันด้วยนะคะนี่ก็เป็นเคสลูกค้าที่ทานจริงเห็นผลจริงเดี๋ยวคุณป้าโชว์นิดนึงค่ะ KO เป็นเม็ดสีอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไปไหน ค่ะ สีแดงค่ะสีแดงค่ะ
สีแดงเดี๋ยวโชว์นิดนึงนะคะท่านผู้ชมเป็นเม็ดแคปซูล
สีแดง สีแดงเท่านั้นนะคะ
สีแดงเท่านั้นหนึ่งกล่องมีกี่แคปซูลคะ
30ค่ะสามแผงแผงละ10
30 เดี๋ยวให้คุณป้าหยิบนะเดี๋ยวบุ๊กหยิบให้ดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้างในกล่องนะคะ1กล่องจะมี3แผงบรรจุแผงละ10แคปซูลแบบนี้1กล่องมี30แคปซูลนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณป้านะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะว่าเพียงแค่วันละ1เม็ดก่อนนอนนะคะอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบดีขึ้นอย่างชัดเจนเลย10วันนะคะรู้เรื่องเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะ
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือด ปรับความสมดุลให้กับร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลด LDL หรือไขมันไม่ดี เพิ่ม HDL หรือไขมันดี ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเช่น สารสกัดจาก krill oil ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ลดไขมันในเส้นเลือด และป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารสกัดจากบรอกโคลีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง สารสกัดจากใบบัวบก มีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระ ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอ ช่วยรักษาแผล มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อรา ลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือ มีฤทธิ์เป็น antioxidant ที่สูงกว่าวิตามินอ e ถึง 5 เท่า L-อาร์จินีน สารสกัดจากสไปรูลิน่า สารสกัดจากแอปเปิล และโครเมียม ช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO